สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรม Ledshow นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ ที่ใช้กับ ป้าย LED นะครับ เป็นสีเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีขาว สีเขียว สีน้ำเงิน หรือว่าสีเหลืองนะครับ ต้องใช้โปรแกรม Ledshow ตัวนี้นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเราจะเห็นลักษณะของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้คือขนาดยังไม่ได้เสร็จนะครับ ตามขนาดของป้ายไฟป้าย LED ที่เราจะประกอบเข้ามานะครับ ก็ตามหลักแล้วก็คือตัวป้ายมาตรฐานหนึ่งแผงก็จะอยู่ที่ความสูง สิบหก เซนนะครับ แล้วก็ความยาวก็ สามสิบสอง หรือว่าถ้าเป็น พี สิบ ก็ สูงก็ สิบหก ดอทนะครับ ความยาวของแผงก็คือ สามสิบสอง ดอทนะครับ ตามมาตรฐาน นะครับ นี้เราก็เข้าไปยัง Setup Set Screen Parameter นะครับ Please Enter Password ก็ใส่ Password หนึ่งหกแปด นะครับ หนึ่งหกแปด ปุ๊บเราก็เข้ามาหน้า Screen Parameter ทีนี้เราก็มาแก้รุ่นของการ์ดที่เรามาใช้นะครับ ในการนี้ผมใช้การ์ด ห้า ยู ศูนย์ นะครับ เพราะว่าเราใช้ LED จำนวน แถวละหกนะครับ สองแถวซ้อนกันก็คือ สามสิบสอง คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอทนะครับ เราก็มาแก้ไข ตรงขนาดตรงนี้นะครับ สามสิบสอง ความสูง ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดอทนะครับ เมื่อได้ตามที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนาดไหนนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันนะครับ เมื่อแก้ไข การ์ดเสร็จนะครับ รุ่นของการ์ด และขนาดเสร็จนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ มาเซฟไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ cross นะฮะออกไป จะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับ จะขึ้นมาแบบ ขนาดที่เราต้องการ อันนี้ต้องต้องการให้มันใหญ่ขึ้น เราสามารถซูมได้นะครับ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ซูมลงนะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ ทีนี้เริ่มกันเลยนะครับ การออกแบบโปรแกรม อันนี้มาเริ่มต้นให้เราโปรแกรมที่หนึ่ง ผมอยากจะสร้าง แบบตัวแสดง ลักษณะแบบเต็มแบนนะครับ ผมก็เริ่มสร้าง โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้ว หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการขอบนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ อ่า นี่ไม่ต้องการขอบ ถ้าเราต้องการขอบก็ติ๊กเข้าไป ขอบไฟวิ่งรอบก็สามารถมีขึ้นมาได้ แล้วก็ลักษณะของขอบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับ อันนี้คือความเร็วของ run speed นะครับ ความเร็วของขอบที่วิ่ง ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ตาม ที่เราต้องการ ทีนี้อันนี้ผมจะไม่เอาขอบนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราปรับขนาดให้เต็มเลยนะครับ อ่าเราก็มาเริ่มนะครับสร้าง ผมจะพิมพ์คำว่า เอส เค Satellite นะครับ ตัวอักษรสามารถเลือกได้นะครับตามฟอนต์ในคอมพิวเตอร์ของเราที่มีอยู่แล้ว ขนาด ก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตัวหนาตัวเล็กนะครับตัวบางก็ได้ เดี๋ยวผมปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับปรับได้นะฮะ อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการข้อความนี้ขึ้นมาเป็นอันดับแรก ของต้นๆนะครับ ทีนี้เราต้องการว่าวิ่งแบบไหนนะครับ เลือกการวิ่งของตัวอักษรตัวหนังสือที่เราสร้างขึ้นมานะครับจากตรงนี้นะครับ จะเป็นอ่า on the out move left นะครับจะเป็นวิ่งตามกันหรือว่า random random ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมเอาเป็น random นะครับ อันนี้เราปรับ ตัวหนังสือขึ้นบนลงล่างนะครับให้พอดีนะครับอ่าอันนี้ผมพอดีแล้ว ยืดหน่อยนะครับถ้าต้องการยืดตัวอักษรก็แบบนี้นะครับ นี่ครับได้หมดเลยครับ อ่าอันนี้ อันแรกเสร็จไปแล้วผมต้องการ run speed สองมันจะเร็วมากนะฮะ อ่าปรับสักสิบนะครับ ลองดู preview นะครับ อ่า เมื่อเราเซฟแบบนี้มันก็จะแสดงแบบนี้นะครับ อ่าไปตามลักษณะนี้นะครับ อ่าเสร็จไปแล้วนะครับแท็กที่หนึ่งของผมนะครับ อ่าทีนี้ผมมาสร้างต่อนะครับ จะสร้างต่อตรงนี้เลยก็ได้อยู่ในโปรแกรมเดียวกัน ผมจะใส่เบอร์โทรนะครับ อันนี้ต้องการแบบ Content Up นะครับ ความเร็ว Speed Preview นะครับ อ่าจะได้แบบนี้นะครับ ที่ผมจะสร้างโปรแกรมที่สองขึ้นมานะครับไม่รวมกับโปรแกรมที่หนึ่งโปรแกรมที่สองร้อยมีขอบ นะครับ เราจะสร้างสองกรอบก็ได้นี่ผมจะสร้างสองกรอบให้ดูนะครับ ปรับขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับ อ่าได้แล้ว ขอสร้างอีกกรอบหนึ่งนะครับ ลองสร้างจากโปรแกรมนะครับอีกกรอบหนึ่ง อ่านี่ครับ ก็เกิดขึ้นมาอีกกรอบหนึ่ง ต้องอย่าให้ซ้อนกันนะครับถ้าซ้อนกันโปรแกรมจะไม่เซฟให้เรา นี่ครับ ผมก็ปรับขนาดให้พอดียังปรับได้นะครับ รีวิวดูนะครับ การวิ่งยังไม่ได้เสร็จนะครับ เราก็มาเลือกการวิ่ง ตัวใหญ่ผมให้เป็นแรนดอมนะครับ อัพเลเซอร์นะครับ ความเร็วสิบ อ่านะครับ รีวิวดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมจะสร้างอีกโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา ยาวๆเลยนะครับโปรแกรมนี้นะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโปรแกรม ที่สามต่อนะครับ เรามาสร้าง แบบตัววิ่งยาวๆนะครับ ประกอบไป LED ทั้งปลีกและส่ง ติดตั้ง ขาย กล้องวงจรปิดนะครับ ให้เราใส่เยอะๆไปได้เลยนะครับต่อท้ายไปด้วย จานดาวเทียม ทุกคนก็ทำอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็ปรับขนาดตัวหนังสือนะครับเราต้องการตัวหนังสือใหญ่ขึ้นก็ปรับได้ตามขนาดนะครับตัวหนาตัวบางนะครับ มาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เป็น Content out move left ก็ถูกต้องนะครับความเร็ว run speed ก็อยู่ประมาณ สิบสอง นะครับการวิ่งก็จะพอดีนะครับ จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่องโปรแกรมที่สี่ครับ โปรแกรมที่สี่ผมอยากได้เป็นนาฬิกานะครับ ไม่เอาขอบนะครับติ๊กขอบออก เลือกการแสดงเวลา แบบชั่วโมงนะครับ เพิ่มขนาด ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับผมอยากได้นาฬิกาเป็นรูปเข็ม เอามาใส่นะครับ พรีวิวดูนะครับ โอเค นะครับตอนนี้เสร็จแล้วผมลองสร้างแค่สี่โปรแกรมนะครับเป็นตัวอย่างให้ดู ทีนี้ถึงขั้นตอนนะครับการที่เราจะเอาโปรแกรมที่เราออกแบบไปแล้ว ส่งมายังป้าย LED นะครับโดยผ่าน โปรแกรม ยู เอส บี นะครับ ทีนี้อีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกนิดนึง การตั้งค่า timer switch อันนี้ตั้งเวลาปิดเปิดของป้ายได้นะครับ เราต้องการ ปิดเปิดกี่โมงนะครับ เปิดตอนกี่โมงปิดตอนกี่โมงนะครับสร้างได้ สี่รอบนะครับ สี่เวลานะครับก็สามารถเลือกได้อันนี้ผมไม่เลือกนะครับ ไม่เลือกตั้งเวลานะครับ แล้วก็แสงก็สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ นะครับ นะครับ Inject Brightness นะครับก็สามารถปรับแสงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับสมมติว่า เราต้องการ ช่วงหก หกโมงครึ่งนะครับถึงเที่ยง เราอยากให้แสงจ้ามากที่สุดนะครับแล้วก็มาตั้ง กลางคืนอาจจะ drop แสงลงมานะครับ drop แสงลงมา ก็นี่สามารถตั้งงานตั้งใช้งานได้นะครับ ก็ save แล้วก็เสร็จนะครับทีนี้ก็ขั้นตอนของการถ่ายข้อมูลลง ยู เอส บี นะครับก็มีขั้นตอนดังนี้ ยู เอส บี ก็ต้องเป็น ยู เอส บี ที่ผ่านการ format มาก่อนนะครับ ต้องไม่มีข้อมูลใดๆอยู่ในแฟลชไดรฟ์ที่เราจะมาเสียบนะครับ format เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา format ยู เอส บี Flash Drive เสร็จนะครับ แล้วก็มาที่สัญลักษณ์ ยู เอส บี เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้คือเราติ๊กเวลานะครับ ให้ลิงก์กับคอมพิวเตอร์ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็หาแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้ามา อันนี้เป็น H นะครับ เป็นแฟลชสามสิบสอง เราก็เซฟ ดูตรงนี้นะฮะ นี่คือ ยู เอส บี Drive Show Fully ก็คือผ่านนะครับ เมื่อตรงนี้ผ่านแล้วก็ปิด มาเปิดตรงไฟล์ครับ มาที่โปรเจกต์ไฟล์ Export ไปยัง ยู เอส บี Flash Drive ที่เราเสียบไว้ หาการ์ดที่เราใช้งานอยู่นะครับ ห้า ยู ศูนย์ นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ดึง ยู เอส บี ออกไปใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ ก็การออกแบบโปรแกรม ใช้งาน Ledshow นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ ก็มีแค่แค่เท่านี้นะครับ ก็ เอส เค Satellite ขอขอบคุณครับ